ตอนที่สองร้อยสามสิบเอ็ดด้านหน้าคือหอเก็บตำรา ท่านบรรพจารย์เย่ เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นก็เต็มไปด้วยความสับสน หมายความเช่นไรกัน ท่านบรรพจารย์เย่นี่หมายถึงอะไรอีกเล่า คงมิได้หมายถึงข้าหรอกกระมัง ฐานะของข้าในตอนนี้คือท่านเทพฉางชิงท่านนั้นต่างหาก เย่ฉางชิงคิดถึงตรงนี้แล้วก็ฝืนกลืนน้ำลายลงคอก่อนจะหันไปมองนักพรตฉางเสวียน นักพรตฉางเสวียนตะลึงงันก่อนจะยิ้มอย่างขลาดกลัวออกมาท่านเย่ด้านหน้าก็คือเขาไทเสวียนขอรับ สิ้นเสียงหลี่ฉางหมิงและลู่อู๋ซวงก็เดินนำเหล่าเจ้ายอดเขาทั้งเจ็ดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนเดินเข้ามาอย่างเร่งรีบ พวกเราขอคารวะท่านบรรพจารย์เย่ ทันทีที่มาถึงตรงหน้าของเย่ฉางชิงพวกหลี่ฉางหมิงต่างก็คุกเข่าลงคำนับ ทันทีที่เห็นภาพตรงหน้าแม้เย่ฉางชิงจะมิได้แสดงสีหน้าใดๆออกมาแต่ว่าภายในโสตประสาทกลับมีเสียงวิ่งดังขึ้นมา หลี่ฉางหมิงและลู่อู๋ซวงนั้นเขาเคยรู้จักแล้วเพราะก่อนหน้านี้เขายังได้มอบภาพอักษรพู่กันให้พวกนางด้วย แต่ว่าที่ทำให้เย่ฉางชิงคาดมิถึงก็คือ พวกเขาทั้งสองล้วนเป็นศิษย์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนอีกทั้งดูจากอาภรณ์ของพวกเขารวมถึงเหล่าผู้เฒ่าที่คุกเขาอยู่ด้านหลังคนทั้งคู่ ก็พอจะอธิบายฐานะของพวกเขาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนได้แล้ว เห็นได้ชัดว่าสองคนนี้ต้องเป็นพวกผู้สืบทอดหรือเทพธิดาอะไรพวกนั้นเป็นแน่ เช่นนั้นก่อนหน้านี้ที่พวกเขาแสดงความเคารพต่อเราตั้งแต่ตอนนั้นพวกเขาก็เข้าใจผิดคิดว่าเราเป็นท่านบรรพจารย์เย่แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนแล้วเยี่ยงงอนั้นหรือ น่าจะเป็นเช่นนั้น มิใช่ ต้องเป็นเช่นนี้แน่ แต่ว่ามิน่าจะใช่นะ ท่านเทพฉางชิงที่ลงมายังโลกมนุษย์ ท่านบรรพจารย์เย่แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียน แท้จริงแล้วยอดฝีมือที่สูงส่งเหล่านี้มีหน้าตาโหลโหลหรือว่าข้าเย่ฉางชิงมีหน้าโหลกันแน่ หน้าเหมือนกันง่ายเพียงนี้เชียวหรือ หลังจากเงียบอยู่ครู่หนึ่งเย่ฉางชิงก็ต้องเม้มปากแน่น มีคำกล่าวหนึ่งกล่าวเอาไว้ดีมากว่ามาแล้วก็จงอยู่อย่างมีความสุข ก่อนหน้านี้ตอนอยู่เมืองหลวงก็ถูกคนเข้าใจผิดว่าเป็นท่านเทพฉางชิงที่ลงมาท่องยังโลกมนุษย์แล้ว บัดนี้ก็ถูกดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนเข้าใจผิดว่าเป็นบรรพจารย์ของพวกเขาอีก ในเมื่อเป็นเช่นนั้นเพื่อการบำเพ็ญเพียรในภายภาคหน้าข้าเย่ฉางชิงก็จะฝืนยอมรับเอาไว้ก็แล้วกัน เย่ฉางชิงคิดแล้วก็ต้องถอนใจออกมาเบาๆพยายามเอ่ยเรียบๆว่าทุกท่านลุกขึ้นเถอะ ข้าน้อยขอบคุณท่านบรรพจารย์เย่ พวกหลี่ฉางหมิงสบตากันจากนั้นก็ค่อยๆลุกขึ้น ตอนนั้นเองเย่ฉางชิงก็เงียบเสียงลงก่อนหันไปมองนักพรตฉางเสวียนแล้วถามด้วยรอยยิ้มว่าท่านเหอท่านรู้ตัวตนของข้าตั้งแต่เมื่อใดงั้นหรือ ฮะ นักพรตฉางเสวียนชะงักงันไปทันทีก่อนจะเอ่ยอย่างกล้ากล้ากลัวกลัวเรียนท่านบรรพจารย์เย่คราแรกที่ศิษย์ไปคารวะท่านที่เมืองเสี่ยวฉือจึงได้รู้ฐานะที่แท้จริงของท่านขอรับ คราแรก เย่ฉางชิงยิ้มอย่างมิอาจคาดเดาความหมายได้ออกมา นักพรตฉางเสวียนจึงเอ่ยอีกว่าท่านบรรพจารย์เย่เดิมศิษย์มิอยากรบกวนความสงบของท่านเพียงแต่เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับอูซวงศิษย์จึงอยากเชิญท่านมาเข้าร่วมพิธีแต่งตั้งครานี้ด้วยขอรับ เย่ฉางชิงพยักหน้าเข้าใจจากนั้นก็กวาดตามองทุกคนยิ้มยิ้มแม้จะเป็นเช่นนั้นพวกเจ้าก็มิต้องเรียกข้าว่าท่านบรรพจารย์เย่หรอกเรียกข้าว่าท่านเย่ก็พอ ความจริงแล้วมิว่าจะเป็นคำเรียกว่าท่านเทพฉางชิงหรือว่าท่านบรรพจารย์เย่ เมื่อเย่ฉางชิงได้ยินก็อดที่จะชาว่าไปทั้งตัวมิได้ ผู้น้อยน้อมรับคำสั่งท่านบรรพจารย์เย่ขอรับเจ้ากะ ทุกคนโค้งคำนับลง วินาทีต่อมาหลังจากที่ทุกคนได้สติแล้วก็ต้องสูดหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะโค้งคำนับอีกครั้งและกล่าวว่าผู้น้อยน้อมรับคำสั่งท่านเย่ขอรับเจ้ากะ เย่ฉางชิงนิ่งอึ้งไปเล็กน้อยเมื่อได้เห็นภาพอันน่าขันนี้ก่อนจะทำหน้าแปลกๆมิรู้ว่าควรจะหัวเราะหรือว่าร้องให้ดี พวกเราขึ้นเขากันเถอะ หลังจากปรับอารมณ์ได้แล้วเย่ฉางชิงก็เอ่ยกับทุกคนอีกครั้ง ขอรับเจ้าค่ะ จากนั้นเย่ฉางชิงก็เดินอยู่ด้านหน้าโดยมีพวกนักพรตฉางเสวียนเดินตามหลังมาติดๆก่อนเดินขึ้นเขาไท่เสวียนไปอย่างสง่างาม และระหว่างนั้นเองเจ้ายอดเขาทั้งเจ็ดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนต่างก็มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มยินดีขณะเดียวกันก็ลอบสื่อสารทางจิตไปด้วย เยี่ยงไรเสียสำหรับพวกเขาแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้พบท่านบรรพจารย์เย่ท่านนี้ สมกับที่เป็นท่านบรรพจารย์เย่ผู้ไร้เทียมทานแม้จะปิดบังไอพลังบำเพ็ญเพียรเอาไว้ได้มิดชิดราวกับคนธรรมดาทว่าท่าทางของเขาก็ราวกับเทพสวรรค์แล้ว ใช่แล้วเพียงแค่ลักษณะท่าทางก็เหนือกว่าพวกเราอย่างมิเห็นฝุ่นแล้ว ใช่แล้วก่อนหน้านี้ข้ายังกังวลว่าท่านบรรพจารย์เย่และศิษย์พี่ฉางเสวียนจะมาถึงเร็วกว่านี้เสียอีก ทว่าเหตุใดพวกเรารอตั้งหลายชั่วยามพวกเขาจึงเพิ่งมาถึงเล่า ใช่แค่มิกี่ชั่วยามคนอย่างท่านบรรพจารย์เย่เกรงว่าคงสามารถเดินรอบทั้งดินแดนจงหยวนได้แล้ว มิต้องพูดแล้วหากท่านบรรพจารย์เย่รับรู้ได้พวกเราต้องลำบากแน่ จนเวลาผ่านไปหนึ่งก้านธูป พวกเย่ฉางชิงก็มาถึงเชิงเขาไทเสวียนหลังกวาดตามองถนนสี่ห้าสายที่ยื่นออกมาจากส่วนลึกของก้อนเมฆเย่ฉางชิงก็เกิดรู้สึกลังเลขึ้นมา เขาไม่เคยขึ้นเขาไทเสวียนมาก่อนหากเดินผิดต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ คิดแล้วเย่ฉางชิงก็ชำเลืองมองกลุ่มคนที่อยู่ทางด้านหลังสุดท้ายก็หยุดลงที่ลู่อูซวงที่สวมอาภรณ์เป็นกระโปรงเนื้อดีสีฟ้าคราม แม่นางลู่ช่วงนี้เจ้าบำเพ็ญเพียรตลอดเลยหรือ เย่ฉางชิงถามขึ้นด้วยใบหน้าที่แฝงรอยยิ้มไว้ ลู่อูซวงได้ยินเช่นนั้นก็นิ่งอึ้งไปครู่หนึ่งก่อนที่ใบหน้าอันไร้ที่ตินั้นจะยกยิ้มออกมา เรียนท่านเย่ช่วงนี้ศิษย์เข้าฌานบำเพ็ญเพียรอยู่ตลอดเจ้ากะ ลู่อูซวงยิ้มออกมาอย่างจริงใจ เย่ฉางชิงส่ายศีรษะพร้อมกับเอ่ยว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเจ้ากับข้าเดินขึ้นเขาไปด้วยกันจะได้เล่าให้ข้าฟังด้วยว่าช่วงนี้บำเพ็ญเพียรเป็นเช่นไรบ้าง ทันทีที่เย่ฉางชิงเอ่ยจบ เหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนก็มองตากันก่อนจะมีสีหน้าเปลี่ยนไป มิน่าเล่าก่อนหน้านี้ท่านบรรพจารย์เย่จึงมอบภาพอักษรพู่กันให้กับอูซวงคิดมิถึงว่าท่านบรรพจารย์เย่จะให้ความสำคัญกับอูซวงเพียงนี้ ศิษย์พี่ฉางเสวียนช่างมีสายตายาวไกลจริงๆก่อนหน้านี้จึงได้แต่งตั้งอูซวงเป็นผู้สืบทอดหญิงโดยมิลังเลใดๆหากมิมีสิ่งใดผิดพลาดก็คงเป็นเพราะอูซวงหากเป็นผู้อื่นท่านบรรพจารย์เย่คงมิมาร่วมพิธีแต่งตั้งครั้งนี้เป็นแน่ ลู่อูซวงลังเลเล็กน้อยก่อนจะเดินมาข้างกายเย่ฉางชิงอย่างมิใคร่สบายใจนัก พวกเราขึ้นเขากันเถอะ เย่ฉางชิงยิ้มออกมาอีกอย่างพวกเรามิใช่เพิ่งพบกันคราแรกเจ้ามิต้องระมัดระวังถึงเพียงนี้ทำตัวเหมือนเมื่อก่อนเถอะ ลู่อูซวงมองเย่ฉางชิงด้วยแววตาสับสนก่อนจะพยักหน้าน้อย ฮ่าฮ่า จากนั้นทุกคนก็ได้เดินขึ้นไป แม้เย่ฉางชิงจะบอกให้ลู่อูซวงมิต้องระมัดระวังตัวให้มาก แต่อีกฝ่ายก็ยังคงมีท่าทางหวั่นเกรงเช่นเดิม ทำให้ตลอดทางที่เดินไปน่าเบื่อยิ่งนัก แม้เย่ฉางชิงจะรู้สึกเอือมระอาอย่างมากแต่ด้วยเวลานี้เขาถูกยัดเยียดฐานะอันสูงส่งมาให้ทำให้เขาต้องระมัดระวังตัวตลอดเวลาเช่นกัน ผ่านไปเกือบครึ่งชั่วยาม ทุกประตูที่เดินผ่านเหล่าผู้อาวุโสและศิษย์ที่เฝ้าอยู่ตามประตูต่างๆก็จะคุกเข่าลงคารวะพร้อมเรียกท่านบรรพจารย์เย่ไปตลอดทางในที่สุดเย่ฉางชิงก็ฝืนขึ้นมาเขาไท่เสวียนได้สำเร็จ ภายในตำหนักไท่เสวียน หลังจากทักทายกับเหล่าผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนแล้ว เย่ฉางชิงก็หาข้ออ้างให้ลู่อูซวงพาตนไปเดินเล่นตามที่ต่างๆบนเขาไท่เสวียนอย่างมิลังเลขณะเดียวกันก็เพื่อตามหาสิ่งที่เรียกว่าหอเก็บตำราไปด้วย จนเวลาผ่านไปหนึ่งก้านธูป ท่านเย่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนในเวลานี้กับในความทรงจำของท่านมีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่เจ้าคะ ตลอดทางที่เดินมาอาจเป็นเพราะท่านบรรพจารย์เย่ยังคงสุภาพอ่อนโยนเหมือนเดิม รวมทั้งมิมีผู้อาวุโสเหล่านั้นตามมาด้วย ในที่สุดลู่อูซวงก็รู้สึกผ่อนคลายลงมิได้ระวังตัวเช่นเดิมอีก เย่ฉางชิงได้ยินเช่นนั้นก็ผงะไปเล็กน้อยก่อนจะส่ายหน้าพร้อมยิ้มให้ เขาเพิ่งมาดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เสวียนเป็นครั้งแรกจะรู้ได้เยี่ยงไรว่ามีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ทว่าบางคำพูดจะเอ่ยออกไปมิได้เด็ดขาดมิแน่อาจสร้างปัญหาใหญ่เข้าได้ เช่นนั้นเย่ฉางชิงจึงเพียงแค่ยิ้มออกมา ลู่อูซวงเห็นสีหน้าสับสนของเย่ฉางชิงก็รีบเปลี่ยนเรื่องทันที ท่านเย่ด้านหน้าก็คือหอเก็บตำราพวกเราจะเข้าไปเดินดูข้างในหอเก็บตำราหรือไม่เจ้าคะ ลู่อูซวงชี้ไปยังหอสูงตระหง่านตรงหน้าพลางเอ่ยถามขึ้น